เจอหอยเลย
สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังสมโอครับ วันนี้มาดูพลายไมเคิลครับ มาจากพัทยา เป็น นี่ครับมาถึงแล้ว มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วพลายไมเคิลครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับจะผสมพันธุ์
มันขึ้นตีกันนักร้อง
ตัวนี้ผสมพันธุ์ได้หลายตัวแล้วครับ
ฟังดูแล้ว
ตัวติด ตัวติดก็
ซาหน้าเลย
ติดเยอะแล้วครับผม ติดสองเชือกสามเชือกแล้วครับ นะ พลายไมเคิลครับ มาถึงบ้านเมื่อกี้ครับ มาจากพัทยาครับ เป็นหมู่บ้านเดียวกันครับผม เป็นช้างตกงานครับ อ๋อ นี่ก็มาอีก
มาขึ้นหน้าเร็วเลยตัวตัดปลาจีเลยไป
<laughs>
ใจกันทำไมลำบากเออ
นี่ นี่ก็ช้างตกงานครับ หมู่บ้านเดียวกันครับ อืม พามาหา
น้อยห้อนน้อยมวย
ไปเลยครับ
เออลงไปเลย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 ลงไป
กันนะวันนี้รู้ว่ากัน
เอาถอยมา มามามาถอย
ว่า
ดูอีกครั้งแล้วไม่ได้จ่อย
ว่าใครยังเลยว่าใครพูดเลือกว่า
เอา
มาหาแฟนแล้วครับ
มามาถอยมา
แต่นู่นนี่
บอกใกล้จำแล้วเนาะ
แต่พูดด้วย
ของเคย
จากแบบสี่โย
อ่ะซอยเด้รัวมั่ง
ไปละ
เออ
ไปเราดีเลยถอย เออต้องพุ่งเลยใหญ่
ครับพุงสั่น
สั่งฮะ
ลงทำไมตันดึงเนาะ
กระจูออกแล้วครับ
รู้ว่าพวกเรากูรู้
สุดยอดเลย
ทำมาจากกันเลย
อ่า <laughs>
<laughs> ต้นขยังเลยเนาะ ฮะ เหมือนต้นกระลังเลยเนาะ
อืมตันขยังได้เนี่ย
ไปมาให้
เออไอ้ยังอยู่ไหมมาให้ปลา
อ้าว
บราลี
เออ
จุบกันหน่อย จุบกันหน่อย
อืม บังมาให้
ทำจีนบ่ เต็ม
ฮะ
ทำจีนนะ
น่ะ
ทำจีนบ่ไป
เอาน่ะ
ส่งไม่โดนในรู้เรื่อง
เรียกนะ
จึงว่าติด
สะดุ้งนี่แหละ
จีนบ่ไป
มาอยู่บ่มึงเข้าใจ
ถึงกันกินบ่ไป
จึงถึงบ้าเฮ้ย
บ้าเนาะ
โทษเด้อโทษเด้อ
ถอยถอย
เฮ้ย
อู้
แล้วก็แล้วฮะ
อ่าจกหน่อยครับ
จะกันลายวามะเจ็บโห
เจอกันเรามา
<laughs> อ้าว จัดไปเลยครับ เยอะๆทำไมช่วยเลยฮอกกิน
เออจริงๆเลยนะไม่ต้องเบื่อเลยนะ
ดุมส้ม
เฮ้ยจริงเลยบ่ มา
ดู
เราก็แม็ก
มาช่วยเราเรียกจี
เราก็
Namun aju huin kata no.
<laughs>
Ji, ji wa ji. Pak wa la.
รู้บัวน่ะ อยู่กับมาเทมนี่เลย
ช่วยเราเรียกจื
เออมัว นั่ง
อืม
Oke, cuy kita kok semua iki.
เอ้ย
Patit patit.
อยู่ไหนนะ
Oke, kita ni. Kena cek dulu lawan memedong.
มาจ้ากว่าน่าจะกันดูโลอาจจะ
Hoi. Aja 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 tu loy. Ada lemon nih, mui dong mungkin.
นะ
เหาะกีดเนี่ยบอลหรือเหาะปืด
Hah?
หาโดยแล้วมันเชิงกีด เนาะ
Iya nih.
เออ
Ui.
ตัวจะ
อย่าส่งมือ
เยอะก็จะโทรศัพท์ตัวใครบงไปนะมวยเนาะ
แกจะทุบเฉยแก
เยอะแกยูทูบ
ถ่ายมาปุ๊บก็แกโล
กูละมวยเนาะ
แม่มานั่งปูดิมัว
ถ่ายมาพี่ไอ้จอแกโลยูทูบคือ
ใช่รอจอแก้วโน้
ไอ้
มันก็พี่บัวเนาะ บัวชื่ออะไรบัวบัว
นี่นะครับตีปงแล้วตีปงไป
เออติดบัวครับดูดิดูมันเอาอะ
ดูนะครับดีครับตีปงแล้วตีปงแล้วไป
นะทออาจังน่ะรถให้เนาะเทลเปิดเปิดลกบกเลีย
<laughs>
เว้ยไปลกพังกันนอกบอกเลียเลย
นายไม่ปิดลงมาหน้าเนี่ย
เน่ง
ฮะ
นะตามปากคูดคลิปแล้วเราแต่คูดเด้อ
ไม่
เฮ้ย
โอ้
เบียร์
นอจิอาจีจะวงเนาเลยเนาะ
ไอ้มันก็เราเนี่ยโอ้นอนนอนกัน
เอา
โอ้
หัว
มองกับเข้าใจกูแล้วในหัวเนาะ
จะไปมักกินเขาเอียกินเขา
เอาแฟนมาหาเลยครับสองสองเชือกนี้ครับ
ธรรมดาจริงกูแล้ว
มาถึงบ้านก็มีสาวๆมาหาเลยครับมาสองเชือกแล้วครับ
เอ็งไงเยี่ยมมาก เยี่ยมมากว่าเจียงโน่
เดี๋ยวพี่ส้มโอส้มหญิงเราก็จะมา
เดี๋ยวกูตัวไอ้กินเขา
นี่มาหาพี่ไมเคิลครับอยู่บ้านติดกัน
ได้หัวโน่ติด
พูดพูดว่าอะไร
ครับ
กูว่าเลย
นี่มาจากพัทยาครับ
เข้าเลย
นอนใหญ่โตเอ้ย
พลายไมเคิลอันนี้ก็มาจากพัทยาเหมือนกันสองเชือกนี่เป็นช้างตกงาน
ต่อ
จะยังยังไม่
ครับ
ดีไอ้คิด
มี
อืม
ป่วยดิ อ่าก็ได้มักตึดเพื่อ
เออเคยว่าไอ้
อันน้อง
นี่ตัวนี้พลายไมเคิลก็เคยผสม
ไอ้น่ะเคยว่าไอ้เลยได้ได้เก่ง
ลูก
เออ
เป็นพ่อพันธุ์ครับผสม
น่ะเคยตะเคยมาไอ้
อีอีมัวกีนะไอ้ป่วยเมื่อกี้
ที่พัทยาก็ติดสองเชือกสาม
ท้อง
ไอ้พ่อเนาะ
เชือกแล้วครับผม ที่แน่ๆก็
มักป่วยนี่ไอ้ไอ้อะไรเนาะ
น้องใหม่ น้องใหม่แฟมิลี่ครับ
บ่แม่นก้อนอะไรเสียม
ก็จะมีช่องของเขาอยู่เป็น
บ่แม่นก้อนอะไร
อืม
ตอนนี้ก็ท้อง
กี่แม่ก้อนได้กี่กี่เลยกี่
เมื่อปุ้ยอะไร
จะคลอดแล้วครับผมปีใหม่นี้อาจจะ
ก้อนได้กูดุ
แม่น
คลอดครับ นี่ครับ
คือจะมันกันได้แล้ว
แม่น
กี่กี่เด้ง
นี่เป็นแฟนของน้องใหม่ผสมใน
มานา
ผสมไว้หลายเชือกครับไม่รู้จะติดอีกกี่เชือกครับ
เซม มานา มานาโน
มั่ว
ที่แน่ๆก็สองเชือกสามเชือก
โตเกีย
ก้อนนะ
แล้วครับผม
โตเกีย
ตูนะเด้จี
นี่ครับ
โก้
ยะโตโน จะกันเหรอก็ประพันธ์เดียว อี
เดี๋ยวนะกัดเลยเนาะ
มองไป
นากว่าตาตูสลังปัญหาของประสุด ตัวเหลือตัวเดี๋ยวจะตีผัวนะลูก
ไอ้
เอามาตายแล้วแล้วครับที่แล้วทางตกงานใหม่แล้วแล้ว
อ่าช้างตกงานครับ อ๋อเอาช่องพืชแล้วจุดท้ายอ่ะ พี่ฮะแป๊บซี่อ่ะเนาะ
อันนั้นผัวหลวงนี่ผัวน้อย
เฮ้ย
อ๋อเอาจุดท้ายอะช่องพืชเนาะ ไอช่องใหญ่มาถ่ายหน่อยครับ เอาเลยพี่ไมเคิล
No no กูพังพัง
โอ้นี่ก็พลายเป๊ปซี่มาแล้วครับ
บาเราตาลองกันเนาะ เราตาลอง
อ่าหมู่บ้านเดียวกันครับ
ลองหัว
มีแต่ช้างหล่อ
ครับมีแต่ช้างหล่อๆเลยครับโอ้โหสุดยอดมาก
ๆหล่อๆสวยๆทั้งหมู่บ้าน
เออหล่อๆสวยๆทั้งหมู่บ้านเลยครับหมู่บ้านเนี้ย
นาเต็ดแต่เราเคยว่ายุดเอาไว้นะ
อ่าพี่เป๊ปซี่ก็มาเล่นด้วยครับ
เราเว้นขึ้นจะเต็มไป
นี่ครับโอ้จะสวยมากเลยครับ
ดินนานาจะเลื่อนเล่มไป
ดูมันโฟมตะขยังเลย
ลงเล่มไป เราเว้น
น้ำมองไอ้จิโก้ตัวเนี่ย
เราจะไทย
แล้วไป ไอซึมๆไงใบ
ได้
เมื่อในงาน
มันเอาโอ้คนไทย
โอ้เขาว่าจะออกงานครับวันที่เท่าไหร่นี่จะไปงานเนี่ย
ไอ้กันหน้ากล้าเด้อเยอะช่วยมา
กี่กว่านาเนี่ย
พอกันเนาะ
ที่สีคิ้ว
เออ
นี่กลัม
กระโดดนะ
โอ้โห
ช้างกลางเลย
หน้าใด
เงิน
อ๋อพรุ่งนี้ก็จะไปงานสีคิ้วครับ พีเป๊ปซี่เรา ไปสองเชือกครับเนี่ยไปตัวตัวนี้ครับ
เนี่ยกัน
นี่
ช่วยกันเนี่ยกันเนี่ยมาช่วย ช่วยกันเลย
เนี่ยพี่ไมเคิลเรา
ได้
กันกินแม่แม่ติ๊กไปเยอะ
สาวๆมาหาเลยสองเชือกแล้วก็มีเป๊ปซี่มาหาด้วยมาหาเพื่อน
เออใช่เอฟซีเนอะ
อ๋อ เนี่ยช่องใหญ่เขามาแล้วครับเนี่ย ช่องใหญ่มาเล่นด้วยครับ
จดกันเท่าจังตะบกไร
<laughs>
ในหลักหลักล่า
มัก ฮะ พี่แซม มักกันเท่าแล้วจดกันเท่าตะบกไรแล้วทุก
กล้าเด้กันหน่อย
อาบมุตีได้เนี่ยกูว่าขยังแต่บมุตี เบกูเลย กูไว้ เห็นกำลังจะโดะละ
อ๋อพี่เป๊ปซี่เรามา มาเล่นกับเพื่อนแล้ว อ๋อมาหาเพื่อนครับ
เราไปเราปืนมืออ่อนแล้ว
มาดู มาดู
จะนำให้อ่อนแล้วริ
นี่ครับ
ฮะ เฟเราอ่อนแล้ว
อันนี้ก็ตกงานครับสองเชือกสามเชือกนี่ครับ
อยากชนะเราเลยแข่งโน่แต่ว่า
อืมพี่ไมเคิลเราเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับอยู่บ้านติดกับสมยิงกับส้มโอครับ
มาเนี่ย
อ่าน้องไมเคิลครับ
เนี่ยรุดเกือบ
น้องไมเคิล มีเพื่อนมาหา สามเชือกเลยครับเนี่ยพลายเป๊ปซี่ก็มาครับ
ไปกันนี่
ช่องใหญ่ครับ
จบกีดัดจบรอหลอกแข่งโน่เลยบากันเนี่ย
ไปกันนี่
เอเลยจัด
ไปกันนี่
เอาไปโดนลงบุญไว้เลย
มากันมากัน
เออไม่ช่วยตูด
เลยอ่ะอันฟ้าฟ้าเลยอ่ะ
แม่รับช่วยก่อนมั้ง
เออ จัดเลย
เออจวดนายจวดตัวไปทำมือไหม
มันไม่ถอย
นี่ครับ ช่องใหญ่เราเขาก็มาครับ มาเล่นด้วยครับ เอสมัยจาเนื้อปลุแล้วไม่จีตะกูนะกักไหว
เราปังกันปันดอก
โนวังกัลปลเนื้อแม่เนื้อช่วยจู
ปังเนื้อกันปันเลย
รอจูแน่ไหม ไม่จูแน่ย่วง
แต่ที่
เป๊ปซี่ฮะเนาะ ไอ้กดโคกกัวหน้าโคกกับกัวแปะไม่ฮะเนาะ
มามาเจ้านุ่มเจียนจุ้ยหน่อย
หกว่าตู้กว่านายกหก
ฮะ
ไปบ้านนุ่ม
อาโคกทูกัวห้องห้องนายกเต็ก
เอ๊ะนุ่มอ่ะนุ่มนะ
อนุมัวนาก็ได้จีจูบืนไม่จีจีฮอนเอาเนื้อเยอะมาคือจีแปะไอ้ดงไอ้ว่าใส่คือจีหันว่านะมาต่อยกลองต้องคือจะตุยกลองพอเล่งแล้ว เนาะ
อายุกันด้วย อายุอ่ะเนาะ มันได้สบายใจ
คือโยนอนไอ้กัวไอ้ว่าใส่คือ
แม่พวงตัน
ว่านาคือหนึ่งจีหันแปะอนุม มาคือต่อยกลองกับทลายกลองเร็วๆเนาะ
ชุนมัน
ลาครับ
จิกุนะจิกุ
งานป่าครับ
ไปแล้วครับเขาไปผูกป่าก่อนผมเลยวันนี้ น้องสมหญิงเราไม่ได้ไปครับวันนี้เขาจะเอาไป
ชุนง่ายนะ
ลูกชายจะเอาไปวัดป่าเจียงครับ
งานก็จิตชูนู่นน่ะ
เรียนที่คิดนะ
อ๋อ นี่ก็จะไป
เอฟซีบอกได้เลย
ผูกป่าครับสามเชือกนี้ครับไปด้วยกัน
เอฟซีเป๊ปซี่ได้เลย
อ่า เอฟ ซี เป๊ปซี่ครับ อ่า
ที่ไม่รู้
นี่พลายไมเคิลครับ
โอ้เจ้าวันจี
กำลังมาถึงโอ้
มืองาน
จำลูกพี่ได้ไหม
อ่าควานเป็นทหารบ่ควานน่ะ ควานเป็นทหารหรือไงครับ
โอ้เป็นมาแล้วเป็นอีกทรง
อ้าวนึกว่าจะเป็นเป็นรอบสองนะเป็นมาแล้วก็บอก
จ้า
อ่านี่ครับเขามาเยี่ยมถึงถิ่นเลย อ่ามาเยี่ยมถึงถิ่นเลยครับสองสาวนี้ครับแล้วก็พลายเป๊ปซี่ด้วยครับมาเยี่ยม พี่ไมเคิลเราครับ เป็นหมู่บ้านติดกันครับอ่าเดี๋ยวมาดู น้องชายสุดหล่อครับ อ่ายอดทองครับ เป็นน้องของไมเคิลครับ นี่ครับอ่ายอดทองครับเป็นยอดทอง นี่จะเต้น อ่านี่ยอดทองครับนี่ สายยางัดทั้งงัดครับ โอ้ไม่ใช่ครับ สายยาเด่นเด่นครับ ไม่ใช่งัดทั้งงัดนะครับไม่ใช่นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ยอดทองเราครับโอ้มีโลงด้วยครับ มี เอฟ ซี เขาทำมาให้ครับทำให้ครับ สุดยอดเลยครับยอดทอง น้องของ พี่ไมเคิลเรา วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายครับเพราะว่าเอามาจากพัทยาครับ เป็นพี่ของยอดทองครับพลายไมเคิลครับ อ๋อสุดยอดมากเลยครับ มีสาวๆมาด้วยสองเชือกแล้วก็มีพลายเป๊ปซี่มาด้วยเหลือน้องสมหญิงกับส้มโอยังไม่ได้เข้ามา อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาน ทำคลิปใหม่ๆให้ลงครับ ให้ดูครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ